ขอสวัสดีพี่น้อง พ้อกันคือเก่าโอ้พยายามลอกบ่ได้การเลยนี่ จักปลาปากจักเต ไม่ได้กล้องไปแล้วได้เนาะ สองมื้อแล้วบ่ได้ยาม ได้ใช้งามๆพี่น้องเอ้ย ปลานิลเนาะ มาปันกันก็พอนะไปกิน แบ่งให้พ่อไปกิน ปลาเค็งนี่เขาเจ้าเอาปลาเค็งออก
อืม
เนี่ยปลาปากมันพอ ในการเนาะมันจะตัวเยอะๆฮอดปลาเข่งพี่น้องเอ้ยนี่ก็เอิ้นปลาเก้งเหรอ มันหลายมองเอิ้นบ่คือกันเนาะบางมองเอิ้นปลาสกางสกางเนาะทางนั้นบึงกาฬ ปลาสกางเขาว่า แต่ปลาข้องก็เอิ้นปลาสกาง ไม่เตะปลาสกาง หมูปลาอันล่ะตัวนี้ค่าขนาดนี้กันเลยเนาะ
เออแค่ไปที่เก่งกัน
โอ้ปลาเข่ง บ่ตายพี่น้องเอ้ยปลาเข่งยังบ่ตาย เข่งใหญ่ โอ้ขนาดพอพูดอะ ปลาเข่งพันเลยเนาะอันนี้เนาะ
โอ้ไปปล่อยไป
มันมันก็กินกบเหรอ
แล้วกูเบี้ยกูล่ะ
ได้แล้วพะยา ยังลอยโล่งๆอยู่เนี่ยหันเนาะไปปล่อยไว้อ่ะ ปล่อยไว้ก็ไม่ได้ดอกมัน
มันมันมากินปลานั้นเนาะปลาที่เดือดเนาะ
ก็เลยยังมีเยอะๆฮะ
มันอยู่แต่โค้ง
อือหือขนาดนี้เนาะอันนี้ก็ได้ปลาเค็งอันนี้เนาะ ได้เอาห้าขีดพอ ล้างข้าวก่อน ยัดให้กินเลยแล้วค่อย ลาบอ่ะ โอ้ยมันน้ำมดเอากิน ขนาดน้องเอ้ยพูดอ่ะ
ปลาห้าขีดเนี่ย
ฮะ
ถ้าไม่ขายได้ร้อยนี่สิ
ขายซอ
จะ
ขายเอาค่าน้ำมัน ขนาดนี้เนาะ
ที่มึงรู้ที่มึงรู้ มาได้ร้อยนึง
อยากกินได้เขาก็เลยกินเบิ่งซื่อๆเนาะ มันน้ำมันอึด ได้ก็ เงินมาพี่น้องเอ้ยอย่างมันอึดอึดขนาด เจ็ดขีดบ่อย แท้ๆ เป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยตันนั้นเจ็ดขีด ขายร้อยนึงได้ขายได้นี่เนาะ เจ็ดขีดร้อยนึงนี่ บ่ฮอดร้อยเนาะโอ้ขาไป เอาเอาเรียกเอาเนาะ จะเอาตัวเล็กก็เอาปลาปากกับคอยว่าปลาเก้งแซ่บกว่าปลาปากเหรอเนาะสาเจ้ากิน
ก็
ฮะ
ปลาซีพีก็ปลาเก้งอ่ะ ปลาน้อยกินมันมันขายก็ขายตัวนี้ปลาเครื่องนี่
ที่ ปลาไปกินพอกันเลย แต่ว่ามีซีนอยู่ มีซีนมีแต่อยู่เด้ มันตู้ก็ได้ ผักขนาดพี่น้องเอ้ยบัดบัดเอากล้องไปแล้วเอาได้การแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แหละครับผม แบ่งกันกับพ่อนี่แหละนี่พ่อเราก็มานั่งทาเอาไปเอ็ดเรื่องไงกินเนาะปิ้งเลย แค่นี้แหละครับผม
เก่ง